จริงๆงานศัลยกรรมช่องปากเนี่ยทุกคนอาจจะนึกถึงว่ามันเป็นผ่าตัดใหญ่เลือดออกเยอะต้องปวดต้องบวมมากเลย สวัสดีค่ะชื่อคุณหมอว่านนะคะภักนิสาค่ะเป็นคุณหมอเฉพาะทางทางด้านศัลยกรรมและรากเทียมค่ะศัลยกรรมช่องปากจริงๆแล้วมันก็เป็นงานที่ครอบคลุมตั้งแต่ ถอนฟันผ่าฟันคุดหรือการที่คนไข้มาด้วยลักษณะการบวมผิดปกติก็อาจจะสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของซิสการเป็นควักถุงหนองควักซิสออกมาหรือรวมถึงการผ่าตัดเพื่อเลื่อนขากรรไกรปรับแต่งโครงสร้างของใบหน้าก็อันนี้ก็รวมอยู่ในหมวดของศัลยกรรมนะคะยกตัวอย่างเป็นงานฝังรากเทียมแล้วกันคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมากลัวว่าการฝังรากเทียมเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เจ็บตัวเยอะปวดบวมเยอะหลายคนเนี่ยที่ไม่กล้าที่จะทำรากเทียมสักทีเนี่ยก็เพราะว่ากลัวการผ่าตัดแต่จริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีที่ช่วยให้การฝังรากเทียมมันง่ายขึ้นเราไม่จำเป็นต้องเปิดแผลผ่าตัดใหญ่แต่ว่าเราใช้ลักษณะเทคโนโลยีที่ช่วยทำให้เราเล็งจุดที่จะฝังรากเทียมเนี่ยได้แม่นยำขึ้นก็คือการใช้ guide surgery เข้ามาช่วยตัวนี้ก็จะทำให้แผลผ่าตัดเนี่ยมันมีขนาดเล็กคนไข้ก็จะรู้สึกว่าเลือดออกน้อยแล้วก็หายเจ็บปวดจากการทำรากเทียมได้เร็วขึ้นค่ะทางทีมของ Edelweiss นะคะก็จะดูแลโดยทีมคุณหมอศัลยกรรมช่องปากที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีเครื่องมือที่ช่วยในการผ่าตัดได้อย่างราบรื่นนะคะแล้วก็มีเครื่อง CT สแกนเครื่อง Oral Scan เพื่อสำหรับการวางแผนการทำรากฟันเทียมซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ผลลัพธ์ของการผ่าตัดเนี่ยค่อนข้างแม่นยำแล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วนะคะแผลเล็กเจ็บน้อยแล้วก็หายไวค่ะ ซึ่งแต่ละเคสเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องศึกษาโครงสร้างในเชิงลึกแล้วก็มีความแม่นยำของการรักษาเพื่อให้ประสิทธิภาพของการรักษาเนี่ยดีที่สุดค่ะเพราะงานศัลยกรรมช่องปากไม่ใช่เรื่องใหญ่ถ้าทำกับแพทย์ที่ใช่